สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดีครับ โอ้ตามจระเข้ยักษ์มา ตามนุชมานุช อุ้ย นุชมุดดินไปแล้วนะคะ นุชมุดดินไปแล้ว กูเกิล หนูอย่าไปลุยสวนเขาลูก นุชมุดดินไปแล้วนี่ดูชะอม ปลาวิ่งกันให้พล่านเลย น้องหมาเห่าเลย Google มานี่เหอะ ชะอมน่าทานไหมเอ่ย เจ้าสวนก็ปลูกไว้ เดี๋ยวเอาคลิปนี้คลิปหนึ่งก่อนนะคะ น้องหมาเห่า นู่นอยู่บนกองทรายนู่นน่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้ ตัวนุช นุชไปไหนแล้วนุช นุช ไปแล้วกลับบ้านลูกมา นุชไปไหนแล้วลูกนุช เอาจักรแหลนก็โดนมา เออ กูเกิล กูเกิลเอ้ย กูเกิลไปไหนแล้ว อุ้ยปลา ปลาวิ่งหนีกันให้นี่เลย เอ๊ะ คนเขาเขาปลูก ปลูกผักอะไรนะเนี่ย ไอเราก็กินไม่เป็น Google Google ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาคลิปตรงนี้สักคลิปหนึ่งก่อน คลิปสวยๆ ฝนจะตกหรือเปล่าเอ่ย ในร่องน้ำนี่ก็มีปลา โอ้ยอยากกินแกงมะรุม แกงมะรุม มะรุมแก่หมดแล้วเหรอ ชะอมอ่อนอ่อน เกิน ครูเกิล ครูเกิล จอมปลวก จอมปลวกทำไมไม่มีเห็ด เนี่ยฝั่งนู้นผักอะไรเนี่ย ผักอะไรเอ่ย อุ๊ยปลา อุ๊ยปลากระโดด นี่นะคะ ครูเกิล เกิลเอ้ย เกิลไปไหนวะ ครูเกิลไปไหนก็ไม่รู้ อุ๊ยกล้วยน่ารัก กล้วยน่ารัก ใครคุยกันเสียงดัง บรรยากาศยามเย็น บ่อปู่ปุ๊กนะคะ ปลา วันนี้ปลาไม่ลอย ชะอมชุบ ชะอมทอดไข่ หยุดหยุดหยุด ไรตาลล่ะ ตาลแล้วลูก ตาลน่ะ ตาลไปไหนไปตามลูกตาลก่อน ไปดูลูกตาลนี่ ตาลเอ้ย ตาล เกินทิ้งลูกตาลได้ไงลูก ตาล ตาลเร็วๆลูกเร็ว ครูเกิลทิ้งพี่ได้ไงลูกพี่เขาแก่แล้วนะลูกตาลน่ะ มา แล้วกัน อุ้ยมีมะม่วงด้วย มะม่วงลูกใหญ่ ตาล เอาพากันไปไหนอีกล่ะ พากันไปไหนกลับบ้าน ไม่เอาเกิลไม่เอา ตาลกลับบ้าน เกิลพาพาตาลกลับบ้านไป ห่วงปุ๊ก กูเกิล ห่วงไปหมด พาพาตาลกลับบ้านอุ๊ย ปลา ปลาหรือตัวตัวนุช ปลาหรือตัวนุชคะ หืม ให้ตาลกลับบ้านไปก่อนลูก ดูมะลุมไม่มีเลยอ่ะมะลุมจะขอซื้อมะลุมไปแกงส้ม ชะอมน่าทานมาก ฝนตกอ่ะ อุ๊ย ปลามันต้องอยู่ในใต้ไอ้นี่แน่เลยเนี่ย ปือ ฝนตกแล้วไม่ได้ไปอ่ะ อุ๊ยนกกระยางใหญ่ ถ่ายไม่ได้ ฝนตกปล่อยๆ นี่ต้นอะไร ต้นอะไรเอ่ย กูเกิล นี่หนูมานั่งนี่นะ เกิล เกิล ใครตัดกล้วยอ่ะ กูเกิล เร็ว มาดูตรงนี้ก่อน มาดูปลาตรงนี้ก่อน แอบดูปลา ดูสิ วันนี้ปลาไม่ลอย ตรงนี้เย็นดีอ่ะ ตรงนี้เย็นดีจังเลย บรรยากาศยามเย็นบ้านปุกนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ดูมะลุม มะลุมมันแก่หมดแล้วอะ มะลุมมันแก่ เกิน เกินไม่เอาลูกเกิน อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ เกินไม่เอา เกินไม่เอา เกิน เกินมาหาแม่ เกินมานี่ อยู่เฉยๆลูก อยู่เฉยๆ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ